บ้านไหนมีสระว่ายน้ำนะครับผมเป็นบ่อปูนนะครับยังไม่มีนะครับเครื่องกรองนะครับเครื่องบำบัดน้ำนะครับแนะนำเลยนะครับผมเซตเนี่ยเป็นเซต complete นะครับผมซึ่งเรานะครับจัดเครื่องกรองของระบบ intex นะครับผมแบรนด์จากอเมริกานะครับจัดเซตนะครับต่อลงดูดเข้ากับสระว่ายน้ำนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับตั้งบนขอบสระแบบนี้ได้เลยนะครับการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเครื่องกรองระบบเกลือนะครับเราใส่เกลือลงไปในสระตัวเครื่องกรองก็จะดูดน้ำเข้ามากรองผ่านตัวทรายกรองนะครับแปลงเกลือเป็นคลอรีนนะครับมีหน้าที่ฆ่าเชื้อนะครับกำจัดตะไคร่ให้น้ำใสนะครับแล้วก็ไม่เน่าเสียแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำอีกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพามาชมการทำงานของเจ้าเครื่องนี้ใกล้ๆกันนะครับฝั่งเนี้ยก็คือ จะดูดน้ำนะครับนี่จากในสระนะครับเป็นปั๊มดูดน้ำเข้ามานะครับ ผ่านตัวทรายกรองนะครับกรองน้ำให้ใสเสร็จแล้วปุ๊บก็จะไปแท่งนะครับที่จะเปลี่ยนเกลือเป็นคลอรีนแล้วก็พ่นกลับเข้าไปในสระนะครับที่ฝั่งนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับแรงเลยนะครับผมเนี่ย อัตราการไหลเวียนของน้ำนะครับก็จะเร็วนะครับผม เหมาะสำหรับสระมี 2 รุ่นนะครับผมมีรุ่นไม่เกิน 31 คิวแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งไม่เกิน 54 คิวนะครับมาให้ครบเซตแบบนี้เลยนะครับผมนี่การใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่กดปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็ตั้งเวลาสามารถตั้งเวลาให้ทำงานอัตโนมัติได้นะครับมีกด unlock ก่อนนะครับนี่ ตั้งปั๊มนี่ก็คือ0 2 ชั่วโมงนะครับนี่ไล่ไปเป็นได้สูงสุดถึง 12 ชั่วโมงเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ไม่พอนะครับ ตัวปั๊มยังสามารถทำงานแยกกับการผลิตคลอรีนได้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้คลอรีนครับตั้งแยกได้ด้วยนะครับนี่คลอรีนอาจจะสัก 6 ชั่วโมงก็พอนะครับนี่ก็ทำงานได้เลย นี่นะครับผมก็ทุกๆวันนะครับก็จะทำงาน auto เลยตามเวลาที่เราเปิดนะครับพอทำงานครบ6หรือ 10 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเครื่องก็จะหยุดนะครับพรุ่งนี้เช้าเวลาเดิมก็จะกลับมาทำงานอัตโนมัติของเขาเลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับเซ็ตเครื่องกรองนะครับแบบ complete set ง่ายๆแบบนี้นะครับไว้ต่อกับสระว่ายน้ำนะครับผมของท่านที่ยังไม่มีระบบกรองเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับมี 2 รุ่นนะครับรุ่นไม่เกิน 31 คิวแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งไม่เกิน 54 คิวนะครับผมยังไงทักไลน์นะครับ @family pool day เข้ามาหรือว่าทัก inbox ในเพจเข้ามาได้เลยนะครับมีราคาโปรโมชั่นนะครับพร้อมจัดส่งให้ฟรีอยู่นะครับผมยังไงฝากด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ